สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ค่ำคืนวันอาทิตย์ บรรยากาศที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลายคนต้องกลับไปทำงาน บางคนต้องกลับไปเรียน ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เรามีข่าว สอง ข่าวในวงการคริปโตเคอเรนซีมาสัพเพเหระกันนะ มา ให้กำลังใจกันนะว่าง่ายๆนะ เอามาพูดถึงในเรื่องของ Dogecoin หน่อย ตอนนี้มีข่าวลือเยอะเลยว่า เอ๊ะ McDonald's จะรับเหรียญ Dogecoin หรือเปล่า มันกระจายไปใน Reddit กระจายไปใน Twitter นะ คือเรื่องของเรื่องเลย McDonald's เข้ามาโพสต์ใน Twitter โฆษณานะ เป็นโพสต์ ad โฆษณาว่า เนี่ยซื้อเฟรนช์ฟรายใหญ่ แค่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ราคา หนึ่ง ดอลลาร์ เพียงคุณดาวน์โหลดแอป McDonald's นะ ก็มี Doge Army เนี่ยเหมือนเดิมนะ เข้าไปทำงานนะ เข้าไปเขียนว่าเนี่ย I would if you accepted Doge นะครับ ก็บอกว่า เออ ผมจะทำถ้าเกิดคุณรับเหรียญ Doge นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ บริษัทห้างร้านใหญ่ๆ McDonald's เขาตอบกลับมาอย่างเงี้ยเขาบอก we appreciate hearing your interest and continuously evaluate the payments experience นะคำตอบเดิมๆก็คือขอบคุณนะครับที่เสนอความเห็นเสนอไอเดียมา เราจะพิจารณาความพึงพอใจของลูกค้าในการชำระสินค้าประมาณนี้ทุกทุกคำตอบของ McDonald's เขาจะประมาณนี้ เช่นกันกับ ฝั่งของ Walmart ฝั่งของ Amazon นะครับห้างร้านใหญ่ๆ คือ Doge Army ไม่หยุดทำงานถึงแม้ว่าบรรยากาศตลาดเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปทวีตเข้าไปถามว่าเมื่อไหร่จะรับ Doge เมื่อไหร่จะรับ Doge ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันก็ให้เพื่อนๆที่ถือเหรียญ Dogecoin เข้าใจว่า Doge Army ยัง strong เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถึงวันนี้ถึง McDonald's เขาออกมารับวันนี้นะ ก็ไม่น่าจะทำให้ราคามันเปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะแต่ว่ามันจะปูทางในระยะยาวให้มันจะขึ้นไป moon จะช้าหรือเร็วนะภาพใหญ่มันยังเป็นแบบนะมันยังถือว่าเป็น bull market เหมือนเดิมนะครับ ส่วนในความเป็นจริงเนี่ยรับจริงๆรับก็ได้นะรับโดยการใช้ BitPay หลายคนพูดแบบนั้นนะครับ เพราะว่า BitPay เนี่ยมันก็ให้บริการอย่าง Houston Rocket เนี่ย นะเขาก็รับ BitPay แล้วก็หลายๆบริษัทรับ BitPay จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวนะก็เราจ่ายเป็น Doge BitPay ก็จ่ายเป็น Fiat ให้กับ McDonald's ไปนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่รับอาจจะวุ่นวายต้องมา train พนักงานต้องมาซื้ออุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์เพิ่มซอฟต์แวร์อะไรหรือเปล่านะเราก็ลุ้นกันไปแต่เอาล่ะให้เพื่อนๆรู้ว่าข่าวนี้มันกระจายเต็มเลยบน Reddit บน Twitter นะจริงๆแล้วยังไม่มีอะไรเป็นน้ำเป็นเนื้อออกมานะครับ ภาพนี้เขาบอกว่าเนี่ย when someone asks me why I buy Doge เวลามีคนถามว่าทำไมถึงซื้อ Doge นะผมบอกเลยว่า ไปดวงจันทร์แล้วก็ซื้อ Lambo <laughs> go to the moon and buy Lambo คำว่า Lambo นี่บ่อยนะเพื่อนๆนะกับวงการ Crypto เนี่ยเรารู้กันว่านะอะไรหน่อยก็ buy Lambo buy Lambo นะซื้อ Lamborghini ซื้อ Lamborghini นะ จริงๆแล้วนั่นคือ คือไม่รู้นะสำหรับผมนะการซื้อรถหรูนะคือแต่ละคนมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยการซื้อรถหรูเนี่ย คือถ้าผมมีตังค์วันหนึ่งนะ ผมอาจจะซื้อมือสองนะ เพราะว่าไงผมมองว่าซื้อรถหรูหรือรถสปอร์ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมติดดอยแบบชัวร์ๆเลยอะไม่ต้องหรูอะนะแค่ผมแบบออกรถ แบบดีๆเนี่ยมันคือการติดดอยชัวร์ๆเลยอะนะเพื่อนๆไม่ว่าจะซื้อสดหรือผ่อนอะนะราคาเหรียญมันค่อยๆลงอะมันไม่มีแต่มันไม่มีขึ้นอะนะยกเว้นที่แบบรถคลาสสิกอีกประเด็นหนึ่งนะเพื่อนๆหรือรถซูเปอร์คาร์ที่แบบผลิตมาร้อยคันแล้วแบบเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าเป็นผู้ซื้อนะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ข่าวในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆตอนนี้มีนะกระทรวงยุติธรรมออกมาประกาศรับสมัครทนายความ ที่มีความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency เออเยอะเลยนะครับ หลายตำแหน่ง หน้าที่การงานหน้าที่งานก็คือจะประเภทประมาณว่านะประมาณว่าทนายความที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ เเจาะหาแหล่งที่ ทำเกี่ยวกับการฟอกเงินไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศทำงานใกล้ชิดกับ ยู เอส Attorney Office แล้วก็นะเป็นคนที่วางแผนการปฏิบัติการนะทำงานควบคู่ไปกับอัยการนะครับดูในเรื่องของพวกค้ายาเสพติดบ้างอะไรบ้างที่ใช้หรือ อาชญากรรมที่ใช้ Cryptocurrency เป็นเครื่องมือนะครับ เนี่ยเขาก็รับกันเพียบเลยนะมันก็เหมือนกับ ยุคอินเทอร์เน็ตใหม่ๆเนี่ยยุคอินเทอร์เน็ตใหม่ๆแต่ก่อนเนี่ยพวกไอ้ Cyber Task Force เนี่ยมันก็ยังเล็กๆนะก็คือพวกตำรวจอินเทอร์เน็ตอะที่เข้ามาดูว่ามันมีเว็บปลอมเว็บ หลอกลวงคนเว็บอะไรเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยยังมีน้อยมากๆเลยนะตอนนี้ทุกวันนี้ใหญ่เต็มตัวแล้วเต็มรูปแบบแล้วเช่นกันกับ Crypto นะ ภาครัฐหน่วยงานภาครัฐก็จะต้องเพิ่มพลังอ่ะต้องเพิ่มบารมีเอาทนายที่มีความรู้จริงๆเข้ามาทำงานด้วย หลายคนบนโซเชียลมีเดียบน Reddit บน Twitter ก็บอกนี่ไงนี่คือเหตุผลที่คดีอย่าง Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี มันถึง ยืดเยื้อไงนะเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้มี เครื่องมือพร้อมที่จะวันหนึ่งจะไปฟ้องใครวันหนึ่งจะไปกล่าวหาใครโดยที่ไม่มี หนึ่งไม่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ฝั่งภาครัฐและก็ไม่มีกฎระเบียบอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยรีบ รีบรับสมัครกันใหญ่เลยเพราะอะไรเพราะเราเห็นแล้วนะครับ มันเถียงกันด้วยคำพูดสั้นๆนะว่านี่เป็น unregistered security หรือไม่ใช่ unregistered security นะครับแค่แค่คำเดียวเนี่ยโอ้โหพลิกคดีนะครับแล้ว ทนายทั่วไปเนี่ยนะคือ มาว่าความคดี Crypto ไม่สามารถที่จะแบบโทรหาอาจารย์หรือโทรหารุ่นพี่แบบพี่ผมตอนนี้ผมมายุ่งเกี่ยวกับคดี Crypto พี่ผมปรึกษาหน่อยนะ คือรุ่นพี่ก็แบบเฮ้ยก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเหมือนกันว่าในเรื่อง Crypto นะเพราะต้องมีความสามารถเข้าใจในเรื่องของบล็อกเชนเข้าใจในเรื่องของ finance นะฮะเทคโนโลยีสารสนเทศในเรื่องของ law คือแบบจะต้องมีความรู้จริงๆอ่ะเพื่อนๆนะฮะ เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องใหม่กับทุกคนนะฮะตอนนี้ก็เป็นข่าวดังออกมาเลย รับทนายเพิ่ม อีกอันก็จะเป็นในเรื่องของที่ Binance นะครับเนี่ยเขาบอก no more Binance in Ontario Canada Binance เขาออกมาประกาศว่าเนี่ย Ontario Canada นี่นะตอนนี้เป็น พื้นที่ที่เขาจะไม่ให้บริการ นะครับ คนนี้เขาก็มาเขียนว่าเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนแคนาดาเนี่ยนะครับ population เนี่ยอยู่ใน Ontario เพราะฉะนั้นมันไม่ดีสำหรับ Binance เลยนะในเรื่องของ Binance เนี่ย มันก็ เนี่ยเขาออกมาบอกว่าให้ถอนเงินภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเขาจะทยอยปิดบัญชีอ่ะนะคือ ไม่ให้ ประชาชนของเนี่ย Ontario เนี่ยมาใช้บริการเขาเช่นกันกับสหรัฐอเมริกาก็เคยเจอนะครับตรงนี้ Binance แบน Binance แบนไม่ให้คนอเมริกันใช้นะทุกวันนี้เป็น Binance ยู เอส นะครับซึ่งมันต่างกับ Binance ที่เราเห็นกันนะเพื่อนๆไอ้ Binance Platform ที่เราเห็นกับ Binance ยู เอส เนี่ย โอ้ยมันคนละโลกกันเลยนะมันแบบมันมันห่วยกว่ามากเลยอะ Binance ยู เอส อะนะครับแต่ก็มันก็มีวิธีมี คือยังไงอะคนก็ยังสามารถใช้ Binance ได้อยู่ดีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น วี พี เอ็น เอ่ยอะไรเอ่ยมันมีวิธีนะครับแต่แน่นอนมันอาจจะมีผลในระยะสั้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่แคนาดาจะแบบเฮ้ยตายแล้ว Binance ปิด ตายแล้วงั้นเรา เราเลิก ถือ Crypto แล้วกันไปเล่นหุ้นแทนนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนหลายคนเข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะเข้ามาในเรื่องของการเก็งกำไรแต่หลายคนเข้ามาในเรื่องของการเปลี่ยนโลกในเรื่องของเทคโนโลยีในการเข้าใจลึกซึ้งว่า Cryptocurrency และโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันจะมาเปลี่ยน มนุษยชาติยังไงนะฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ข่าวพวกนี้อ่ะผมว่ามีผลไหมมีมีผลระยะสั้นมากกว่านะ เพื่อนสมาชิกถามมานะนะครับแล้ว ข่าวที่คุณไมเคิลเบอร์รี่ทวีตออกมาเตือนถึงสามรอบแล้วครับพี่บอลคิดเห็นยังไงครับนะครับ จริงๆผมเคยตอบในเรื่องของคุณไมเคิลเบอร์รี่แล้วนะครับ คือ แกก็ออกมาเตือน นะแล้วก็หายไปแล้วก็ออกมาเตือนแล้วก็หายไปว่ามันจะ crash ตลาดมันจะ crash นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนน่ะ ถ้าแกไม่บอกวันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เหมือนกับผมบอกว่า ไอ้เหรียญนี้เหรียญนี้นะเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวต้อง crash คือมันมันไม่มีอะไรขึ้นไปตลอดมันก็ต้องมีลงปรับฐาน crash นะครับ แต่แกไม่กล้ามาแต่แกไม่ได้บอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันจะเหลือศูนย์อย่างเงี้ยหรือมันจะหมดไปเนี่ยคือไม่ใช่อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น ผมมองยังไงอ่ะผมมองว่าคุณไมเคิลเบอร์รี่แกไม่ได้ทำงานให้กับ สังคมสงเคราะห์อ่ะนะครับถ้าคือถ้าแกไม่เป็นคนลงทุนเลยนะแล้วแกเป็นแบบนักเศรษฐศาสตร์แล้วทำงานให้กับสังคมสงเคราะห์ที่แบบเป็นหน่วยงานที่เตือนนักลงทุนอย่างเดียวนะอันนี้ผมอาจจะเชื่อ แต่จะขึ้นจะลงจะอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้าย แกได้กำไรอ่ะนะสุดท้ายแกได้กำไรอย่างเนี้ยนะอย่างปี สองพันแปด ในเรื่องของ Subprime Mortgage เนี่ยนะครับแกก็ทำนายในเรื่องของตลาด crash ซึ่ง ตอนนั้นอ่ะเป็น cycle ที่ถ้าพูดกันตรงๆนะเพื่อนๆเราเอาชื่อมาได้หลายคนเลยว่ามันมีผู้เชี่ยวชาญและนักวิเคราะห์หลายคนนะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันจะ crash ในปี สองพันแปดอ่ะนะเพราะว่าอะไร เพราะเพื่อนๆนึกภาพดิปล่อยกู้ให้กับคนไม่มีงานปล่อยกู้ให้คนแบบรายได้ต่ำมีบ้านหลังละ เป็นสิบล้านอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายฟองสบู่นั้นมันก็ต้องแตกนะครับ แกก็ short ตลาดตรงนั้นแล้วก็ทำเงินแล้วก็เช่นกันก็มีหลายคนที่ short ตลาดตรงนั้นแล้วทำเงินมหาศาลเพียงแต่เขาไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น Finance ซี เอ็น บี ซี หรือช่องข่าวต่างๆนะเขาเก็บเงียบแต่คุณไมเคิลเบอร์รี่คือแกเป็นคนที่ แกออกอะนะครับเหมือนกับทนายความทั่วไปในบ้านเรายกตัวอย่างนะทนายความบางคนก็ทำงานว่าความอย่างเดียวบางคนก็ออกหน้าทีวีให้สัมภาษณ์ให้ความรู้นะครับก็ต่างกันไป เนี่ยคุณไมเคิลเบอร์รี่แกก็ ออกมาเตือนนะหลายคนก็คือผมมองว่ามันเตือนอย่างเงี้ยมันจะสร้าง domino effect ทำให้ คนกลัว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 แล้วก็ขาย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 แล้วก็ สุดท้ายแกบอกเป็นไงล่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันจะ crash นะครับคือ คือแกมีฟอร์มอะนะเพราะฉะนั้น แกก็จะต้องพูดเรื่องเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆทำให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาจนได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆไอ้เรื่องนี้มันผม control ไม่ได้อะนะ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เรา control ไม่ได้เวลามีเจ้าออกมาปั่นเราไม่รู้ว่าแก อยู่ฝั่งไหนทำงานให้ใคร นะมีจุดเป้าหมายอะไรแต่ที่สำคัญที่สุดคือแกไม่ใช่นักสังคมสงเคราะห์แน่ๆนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งข่าวสุดท้ายไม่เกี่ยวกับ Crypto แล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นนะ หลายคนคงตามข่าวนี้แล้ว ก็โอลิมปิกครั้งนี้ของญี่ปุ่นที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าห้ามขายแอลกอฮอล์นะห้ามมีการ เชียร์ห้ามการส่งเสียงกรี๊ดอ่ะเพื่อนๆ ห้ามห้ามห้ามขอลายเซ็นด้วยอ่ะเออนะครับ ไอ้ห้ามขอลายเซ็นห้ามขายแอลกอฮอล์เนี่ยห้ามขายสุราเนี่ยผมเข้าใจนะ แต่แบบห้ามส่งเสียงกรี๊ดเนี่ยถ้าเกิดทีมเราทำประตูนี่ จะยังไงเนี่ยนะครับเพื่อนๆคิดยังไงข่าวนี้นะฮะ คือถ้าเป็นเมืองไทยนะ ผมว่าเกิดขึ้นยากมากๆอ่ะนะครับเกิดขึ้นยากมากๆห้ามขายน้ำต้องห้ามขายน้ำแล้วแบบถ้าขายขนมก็ขายพวกแบบถั่วแปบพวกแบบข้าวตังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะอันนี้อาจจะช่วยได้นะแต่แบบโอ้โหนี่นี่หรือเปล่านี่จะเป็นอนาคตของการเชียร์กีฬาหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่า ไอการระบาดไอโรคบ้านี้มันดูแล้วมันจะไม่ลดลงเลยนะครับยังไง เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆระวังให้ดีแบบการ์ดอย่าตกเลยอะใส่หน้ากากไปเลยสองชั้นสามชั้นนะครับถ้าจำเป็นนะโดยเฉพาะเวลาเราเข้าไปแบบอยู่ใกล้ๆคนอื่นนะ เฮ้อน่าเป็นห่วง เอาล่ะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกนะครับ ในเรื่องสุขภาพในเรื่องการเงิน ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน DuuTorPai ครับผม